สบายดี สบายดีน้ำผิง สบายดีลูกล่ะ มาดูไว้ พี่มาสบายดีหันหน้ามาพี่ลูกล่ะโมแม่นหันมาไหมหันไหมหันไหม โดยสบายดีป้าลุง อีหลาต้องหันหน้ามาหาป้าลุงเหรอวะลูกเพราะสิหันก้นใส่ป้าลุงกับบ่เห็นได้หลานทูจ้านะ อืม คนใช่ ให้ลูกใช่ โอ้โดย ไอ้ น้ำพิงเห็นยัง บ่ยอมนอนสิบโมงน่ะยังบ่ยอมนอนอยู่นี่ แล่นดิ่นแล่นไปแล่นมาอยู่นี่ทูจ้ายิ้มหวานป้าดุงดูค่ะ ใช่ใช่ใช่บ่เห็นบ่เห็น อีหลานยิ้มไหมลูกอีหลานยิ้มไหมยิ้มหวานนะ <laughs> พูดไปบงมูปะไปบงมูน่ะพูดออกมาประตูปะ มู โดยวันนี้กะยังอยู่เพื่อนพ่อแม่พี่น้องเลยยังอยู่กับน้องน้ำผิงตาตีบ เฮ้ยให้ลูกเห็นบ่ เห็นบ่หมูน่ะ โอ้จักโตลูกจักโต สี่มือลูกหมูหมูจักโตหมูน่ะหลายบ่หมูหลายบ่ โอ้น้ำผิงอยากได้บ่ลูกบ่ เออเอาเอาเอา น้ำผิงอยากได้บ่หมูน่ะเอออยากได้ หาเงินซื้อให้ก่อนเด้อ หาเงินก่อนเด้อลูกเด้อ เห็นงัวพ่อแม่พี่น้องเห็นงัวก็มากมาก อยากได้งัวอยากได้หมู <laughs> ไม่ใช่ สิชุกประตูออกนี่ เบิ่งเบิ่ง เอิ้นหาปลาปลาลูกเอิ้นปลาปลาพาออกไป ไป ปลาปลาเอ้ยพาลูกพิงไปเที่ยวแน่ เฮ้ยเห็นบ่เห็นบ่ ใช้สิบอกดูสิบอกปลาลุงดูลูกหมูน่ะใช่ อู้ ได้บ่ ได้ตัวบ่ลูกบ่ อืม อืมโถ โอ้ยบังประตู <laughs> ป้า ป้า นี่น่ะใครนี่น่ะนี่นี่เปิดนี่ นี่เปิดแล้วนี่ เปิดนี่ เออนั่นน่ะเอิ้นป้าปาไปเอิ้นป้าปามาเปิดให้ไป
ลูกเป็นไปนั่นน่ะ
อยากออกอยากออกจากเฮือน อยากไปเที่ยวแล้วนี่เนาะ เออ <laughs> ให้บูแล้วลูกบอกป้าปาดูให้บูเลย เฮ้ยอู้เห็นหน้าตกใจแท้น่ะ
ลูกจะไปใช้นั่นเด้หมูลูก
เฮ้ย
หมู
โอ้พ่อเพิ่น
อะไร เฮ้เจ๊ลูกฮะ
ใช่ใช่ อยากออกอะไรอยากออกไปน้ำมู
หมูนะเออเพิ่นอยากไปอันเห็นหมูแล้วอยากไป
ถามดูถามดูอยากได้บ่
อยากได้บ่ลูกอืม
<laughs>
เอาจักโตเอาจักโต ฮะ
เอาจากตัวสี่ดู
ลูกพิงเอาจักโตลูก
จากตัวดูอือ
ใช้มือได้มือได้ ใช้มือน่ะเออใช้ใช้ซี่ขึ้นอยู่ซี่ขึ้นอยู่
สี่มือดูสี่มือดูค่ะ โอ้ย
อยากได้
บ่ให้หลายใหญ่ก่อนเดี๋ยวไป
แอน
คุณน่ะไม่ตู้มาเรียกอีกแล้วนี่นะโอ้มูไม่ตู้นี่นะไม่ตู้น่ะ
อ๋อไม่ตู้เรามาเลี้ยงหมูเลยไปเลี้ยงเราเด้อ
นี่นายนะนี่พี่นี่พี่
เอาเสื้อขึ้นนะลูก
อ่าหมูให้หมู
เพิ่นอยากได้เห็นหมูแต่บ่ได้นะเห็นหมูนี่ อันนั้นเลยแหละ
หมูหมู เอ้ย
ไปแล้ว
ไปว่าไปแล้วไม่ตู้ว่าไปว่า
เบิ่งเสื้อเสื้อ ไปบ่ลูก
ไปแล้วนะ
ไปเงือกเกลือเว้ย
เงือกหัวอีก
เมื่อนั้นเห็นเอื้อยมาดินนั่นจอดอยู่นี่หลานจ้านะ
อ๋อเต้า ห้อง
แต่ก็อยากไปน้ำเอื้อยห้องกีกี
เออ
อยากไปน้ำเอื้อย
ไปปะ
มา
ไปปะลูกไป
เอ้
ไป
นี่คืออยากไป
มื้อนี้ก็ฝนตกเนาะฝนตกยังไม่ได้
ฝนตก ตกแบบตกไปปล่อยดินเนาะ
แม่นยังไม่ได้ออกไปทางใดมื้อนี้ก็ได้ เบิ่งดู
แล้วเกี่ยวเขายากเลย
ตก พอดีเกี่ยวเขาเนี่ย
แม่น
ไปใช้ลำบาก แต่ตกลากหนาหนาเดือนจ้ะ
แบบสิเกี่ยวกับ สิเกี่ยวกับบ่กล้าเกี่ยวเนาะเริ่มตกแฮง พอดีแบบมันนั่น
มันเดี๋ยวนี้คนสิเกี่ยว
ลองเปิดมันด้วยว่าตรงนี้ลองเปิดดู
อืม เปิดกระไปเลยแหละแล่นเลยแหละคุณ
ลองเปิดดูลองเปิดดู
รออยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
ไปบ่ลูกไปบ่ไปน้ำปะไปน้ำไม่ตู้บ่
ยิ้มไหมยิ้มไหม
ไปบ้างนะ
สบายดีเพิ่นก่อนลูกสบายดีเพิ่นลูก เออบ่กล้านะบ่กล้านะ
ไม่เคยเห็นดิ
แม่นบ่ไม่ตู้เหรอน่ะ
มา ย่าง
ไม่เคยเห็นว่าป้าบ้าง
แม่น
ด้วยออกด้วย เฮ้ย
ให้หมู
หมูนะขุดสี่หมูนะอยากได้หมู
เฮ้ยเขาแล่นเลยบ่นี่แล่น
เอ อแล่นเลยบาดนี้ ล้มเลยลูกล้ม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 
คนขึ้นเกิดนั่นแหละออกมาจากนอกบ้าน อ้าเต้า
แล่นทำแท้นี่
ว่าอะไรเรื่องหันนะ
เข้าไปลูกไป ฮ้อนไปฮ้อนแดดไปเข้าไป เข้าเฮือนไปอ่าเจ้าบ่ให้
หมอยจับบาทดิ
เออจะไป
เอ้ยลูกบ่ไปได้บ่ไปได้แดดเลยไปเข้าเข้าเฮือนนะไป
จะไป
สิอยากไปใช้นะอยากไปใช้นะ
เจ้าอยากไปไสเจ้าอยากไปไสอ่ะ
สิบอกพ่อดู
ไปไสไปไสไปไส
สิบอกพ่อดูไปใช้ดู
ไปไสลูก
ไปใช้
ฮะ
ฮะที่ไหนไปใช้นะ นี่นะไปตู้แล้วผ้ากับยางยังนักต้องชินักแท้
ก็ยังน้ำตาลมักไส้แล้วก็ยังยานะ สมาพินี่
น้ำตาล
เออ
เอาเชือกได้ต้องเชือกต้องเลยตู้
เอาเชือกล้นไปแล้วน่ะ
เชือกยังไงนะสมาพิ
จะได้
โอ้จะไปหน้าได้บ่ดูถือผ้าน้ำตาล
ไป ออกไปหน้าเลย มาเร่งอะไรเขามา
อืม
เลี้ยงรอไปใช่แล้วถูกเก่าเนาะ
บ่มีลูกมีหลานบ่คือบ่มีลูกมีหลานไป
อ๋อเจ้าบ่นี่น่ะ เออ
ไปเลี้ยงซอย
งัวงัวไป
เขาไปเกี่ยวข้าวหน้าบ้านหนองขี้ตม
โอ
เดี๋ยว้จะไปเลี้ยงงัวบ่เนี่ยเจ้า
เออ
นี่เจ้า จะเก้าคนเฒ่าเลี้ยงหลานมานี่คนเฒ่าเลี้ยงงัว
เอ
หลานสองคนนั่นกับป้าไอ้น้ำแม่ลูกอ่อนอยู่เฮือน
อืม
แม่ลูกอ่อนตัวนั้นอยู่เฮือนประจำกับอีอันปั่น ใส่ติ่งเมื่อมาเมื่อนะ
อยู่บริเซาเนาะอยู่เนาะ
ปลาลูกปลาผลลงเม็ดเดี๋ยวปะ
ไปไปจะไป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 ตู้ไปลูกไป
ผลไปปล่อยไปไปตู้ลูกไปไปไป
ไปไปไปตู้ไปบ๊ายบายไปไปไปตู้หน่อย
จุบจุบน้ำจุบจุบน้ำ
จุบน้ำจุบน้ำ เออไป
อ่าเอ้ยเทแต่แพงแท้
เออเอาเข่าเข่าเลยฝนตกเลยฝนไป
แต่พลหน่อยพลต้องให้ลูกไม่อยากข่าว
ฝนมาเลยดิ เพิ่งบ่อยากเข้า เพิ่งบ่อยากเข้าอยู่ไปไปไป
ผุนว่าดินตู่ผุนปะไปดินตู่ผุนลูกปะ ไปดินตอบผุนเจ้าผุนปะดินกับตอบเจ้าผุนปะ
นี่ก็ต้องไปลูก
ไปไปตอบมันมีหลังคาปะลูกปะ
ปิดไว้แน่อนุญาตคนแรง
เพอนี่ไว้ได้ได้นี่
อืม
โอ้ดีแต่ว่าได้เฮ็ดหัวก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย
ทำไม่ได้ทั่วเลยพอแห้งแล้วเนาะ
พอแห้ง อืม อะไรห่านเฮากะ มีแต่แยงมุมมาบอกตรงนี้
เออ ใช่ทางที่คุณที่คุณมันหลาย
คุณ เย่เย่เฮาบ่อยากขึ้น
เอาบ่ขึ้นบ่ลูกนะบ่ขึ้นบ่
โอ้
บ่อยากขึ้นแต่ว่านะย่างซะ
อยากไปผู้อยากไปเด็กงัวผู้
มันอยาก
โอ้ยคือมาลุเท
แล่นแล้วล่มเด้อ
โอ้ เอ้ยอย่าจับไปลูกนี่ต้นไม้เนี่ยเพิ่นผ่านอีกหน่อยจับนะ
อืม นี่ลูกอย่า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  มันมีอย่าง
อืม
ไปแล้ว
เดี๋ยวเพิ่นจะได้ออกไปอีกเลย
ที่ละ
เย้ได้ต้นมะม่วงนะพ่อเลยลูก
ไม่บอกเลยไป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  ไปมาอยู่พี่ไปมาอยู่ทั้งเตียงอยู่นั่นอยู่พี่มันนะ
ปะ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  เย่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 ไปลูกปะ โอ้ยเด่นหันดีๆ
โอ้แน่นปุ๊บเจ้าอีก
เย่เด้
ลูกพิง แน่นปุ๊บอยู่เลย
อาตาไว้อาตาไว้ใจเอด้วย
เอาใช้ไปเอารถไปเอารถไปลูกเอารถไป
เอารถมาขี่ไปลูกไป
รถหลาไป
รถมาขี่ไปลูกไป
เดี๋ยวรถหลาเด้
หายบ่หายเออบ่
อยากนอนอยากนอนแต่บ่ยอมนอน
อยากนอนนะบัดนี้ ไปนอนไปลูกไปไปนอนไป
เห็นมั้ย
ให้แพ้ไปนอนนะ
ไปนอนแล้วกัน ไปนอนอยู่บ่คืออยู่บ่ได้ไปไปลูกไป
เขาแล้วเขาแล้ว
เอาหา
หมอเขา
หรือว่าอยากนอน ขึ้นเองอยากขึ้นเองบ่ไปไปลูกไป
โอ้ยอยากนั่งดินนะปล่อยไปนั่งดินกัน
อืม
โอ้ยอยากนอน
ต้องเอาใจนะจังหน่อย
อยากนอนอยากนอนแห้งแล้ว พังพังให้ป้าป้าบอกดูมันนี่อีหล่าอยู่น้ำไผ่ลูก
จะอยู่น้ำไผ่มันนี่เอาเอาเฮ้ย เฮ้ย บ่ ฮะ
อีหล่าอยู่ในชินเด้อ
ไปแล้วเลย
มาเลยมาเลย มาเลย มาด้วย มาด้วย
มาเลยป้าขึ้นไปนอนมาไปป้าป้าขึ้นไปนอนไป ไม่ยอมไม่ยอม ที่ไปต่อให้ได้
บ้า แก
เกิดไปเออเกิดแม่ลูกเกิดโอ้ย
เกิดไปลูกนะ เกิดแม่นะ
เกิดแม่ขี้ไล่ลูกจักอยู่มันได้ก็จะจับได้จับได้บัดเอีย
เอี้ยเห็นไหม บอก
โอ้ยเห็นหน้าตา
อ้าเบิ่งแน่จับเกิดแม่แล้วก็เอี้ยเอี้ย
แค่บอกจับไว้ฉันนะ
อืม
อย่าเด้อพอหายเด้อ
อย่าได้ลูกอย่าไปดึงมันโอ้ยมันแห้งสิรุดอยู่นี่นะ
อย่าลูกละ อืมมันดูดเห็ดมันดูดกระลุงเงินรถลุงบุญเฮ็ดอะไร
เออ เนาะ
ลุงบุญก็รุดนะฮะเสียเงินอีกแล้วลูก
เสียเงินอีกแล้วหัน มันอยู่ซื่อๆ
อย่า
อย่าลูกไป
ป้าป้าป้าไปเที่ยวป้าลูกป้า
อย่ามันกัดมือได้นี่
ป้าไปเที่ยวป้า ไปบ่ไปเอารถไปลูกไปเอารถละไปไปเที่ยวไป
เอารถไปลูกไปเอารถหล่าไปคอยโยกมาผิดแล้วลูกแล้วโยกมาเด้อ
โยมาลูกโยมา
เดี๋ยวก็ไปกันมาโยกทีดีเบิ่งอันนี้ฮะโยกไปโยกไปโยกไปเด้อ
โยมาลูกละโยมา โอ้ เฮ้ย
สบายก็แม่น
ลูกสาวคนเดียวนี่ แต่ว่านี่ยินแม่ตู้ก็บอกชินว่าทำพ่อกับแม่บ่อยู่นี่บ่ได้ดื้อเลยวะ
บ่ได้ดื้อเลย เล่นอยู่ในอัน นอนเล่นอยู่น้ำมันข้างๆในตู้
บอก ไปป้าจะหามือวันเนี่ย
แต่ว่า ถ้าอยู่คนใดคนหนึ่งก็บ่ได้ดื้อเนาะแต่ว่า
แม่น เราฟังแม่ว่านี่
อยู่ อยู่ทั้งพ่อทั้งแม่เลยอยากดื้อเนาะ
ถ้าอยู่กับพ่อกับแม่ดื้อหันพ่อกับแม่ขึ้นเหนือเด้อ ให้ขึ้นว่า อ้าจะอยู่เลย
ไปก็ให้แล้วจ้ะลูก
ข่อยก็หายได้ห้องหาม่วงข่อยก็หายห้องหาพ่อเลยติ ส่วนหลายหายบ่ได้หายห้องหาแม่ได้ เอิ้นหาแต่ปลาปลาส่วนหลายพ่อพี่น้องเอ้ยเวลาสินอนมันหยังนี่ ลูกพ่อได้บ่แม่นลูกแม่เลยนี่พูด
มาเด้อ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 
แดนดี้เลย
จอบจอบเพิ่นจอบเพิ่นมาเป็นยัง
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก จ้ะอุ้ย้ตกใจดิ
จ้าอุ ยตกใจ โอ้ยนึกว่าไปใส่ได้นี่
ใช่ใช่ใช่ ใช่หล่ะนี่อีกด้วยฮะ
ใช้ใช้ได้อยู่ได้อยู่
นี่
นี่ลีกอะ
จ้ะเออดีจังดีบ่นะ
ใช้ไปได้ใช้ไง
ใช่ใช่ใช่
เบิ่งล่มแล้วลูกเด้อ
เออ
แต่ว่าเมื่อนเมื่อนนี่
ดี พ่อกับแม่ได้กันเล่นมากเฮ็ดจ้ะเอ๋โหโห
จ้ะ เอ้ยอยู่นี่ภาษาอะไรนี่
จ้ะ
ไปลูกไป ย่านได้นี่ย่านได้ไปเด้อมันมีหนามนะลูกเด้อ
อุ้ยเบิ่งกว่าทำหน้าย่านกะ
เฮ้ยไป ย่านก็ย่านคักย่านแน่
อุ้ย อย่าบ่นก็ลูกว่ากี่พูดนะลูกล่ะ โอ้ยเนาะ อันนี้นะมูลมังของเจ้า
มุดมุดไปจ้าลูกมุดมุดกัดไปจ้าบ่ ไหนตามมาอยู่ไปจ้า
เดี๋ยวไผ่เพิ่นใหญ่อีกสักหน่อยสิซื้อเครื่องเข่าหั่น
ตามมาโอ้ย
พอเลย จ้ะ
จ้าเอ้
อุ้ยอ่ะอันนี้นี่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 มึงนะ
ย อ่ะนี่ดีก็ดีก็ จ้า
จ้ะ เห็นไหม
จ้าแม่อยู่จ้าแม่อยู่จ้าแม่อยู่เอาบ่
โอเค
เฮ้ยไปพูดไปไปพูดไปมันในนั่นไปไปไป
ป่ะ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  มาลูกมา
ไป อารถเนี่ยรถยู่รถผมเด้อยู่ไป
ให้ปล่อยมันดิดนี่
ยู่ไปยู่ให้แม่เบิ่งไป โอ้ย
หนูก็ไม่ได้พอใจพอดีได้หนูกะ
เออ
เอฟซีได้พ่อแม่พี่น้องเลยอยู่เพื่อน
บ่ไปนะนั่นน่ะนู่นน่ะไป มันมีหมดหลายได้อลูก
คนกำลังไป
นั่นหมดกัดเพิ่นเลยหมดหลาย
อ่ะลองลองปล่อยมึงดูค่ะป๊าป๊า ลองปล่อยมึงดู
ปล่อยก็สิไปซอกมันให้เรา
ปล่อยมึงดู จ้าอุ้ย
เฮ้ย อันนี้อยากแล่นนี่นะ
ใช่ อย่างนี้สิ ขังเบิ่งเบิ่งเด้อป่าดุงเลย จ้าอุ้ย เสียชิลมหัวแตกหันลูกละ อย่าคอยลูก ขบวนจีแอบแอบด้วย เนี่ย เพิ่นจะเจาะห้องคือกันนะ
จ้ะ
จ้ะ
เฮ้ย โอ้จ้ะจะ ไปไปพูดไป
มาลูกมา มาแม่อุ้มมาลูกมา จ้าโลยมาลูกมามาลูกมา มาแม่อุ้มไปนอนมาลูกมา มาลูกมาให้พ่อเอาบ่ไหวแหละ
อืม
มาลูกมา มาลูกมามาลูกมา มาแม่อุ้มมาลูกมามา
ฟู เล่นอยู่นะ
มาลูกมา
ไปไปไป
ปลาไปนอน
มาเล่นที่จะลูกไปไปเล่นพุ่นปะ
ไปลูกไปไปดิลูกไปป้าไป
มันอยู่พุ่นมันมุดหลายแล้วลูกยันมุดกัดเจ้าได้ปะ
อันนี้อันนี้มุดลายลูกมุดลายลูกหลานมุดลายลูก
ไปยันมุดกัดเจ้าปะ
มึง โอ้ยอมแล้วปลาดุงเลย ค่ะ
อืม ไป ไปบ่ได้ก็เอาอีกแล้วหั่น
ภาษาโอเคอะสบายดีป้าลุงก่อนนะสบายดีป้าลุงก่อนแม่สิพาไปดินะสบายดีก่อนสบายดีป้าลุงมาลูกไว้
โอ้ย
สบายดีป้าลุงก่อนสบายดีงามๆป้าลุงเอ้ยน้ำผิงขอโตดิ่นก่อนเด้อ
อื ม งามแล้วบ่นี่
ยิ้มงามๆก่อนลูกหลานยิ้มงามมายิ้มงามให้ป้าลุงมึงก่อน
มาใกล้ๆใกล้ๆดู
มามา โดยว่ามาจะโอเคมาจบคลิปมาลูกมา
เอ้ยติจ้าแล้วมันติจ้าแล้วมันปิดแล้ว
โอ้กราบเลยกราบลงนะ
อืม
โดยกะโอเคสำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องเลยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อให้น้องตาตีไปเด้อบ๊ายบายกันลูกหลานบ๊ายบายกันบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บกันจุ๊บจุ๊บกันจุ๊บกัน
อยากไปแล้ว
จะไปแห้งนะโดยสบายดี
โอ้ย